Morning, and thank you for taking the time to be with us today for this very important. We have yesterday started our latest and last edition of T Plus downstairs. The region is becoming very strong and is growing, and there's a lot of opportunities.
ถูกนำมาใช้ในเมืองไทยนะครับ ส่วนที่จะมีการเติบโตค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ แต่ว่าเองมีการผลิตเนี่ยประมาณ 9 ล้านตันภายในประเทศนะครับ บวกทางด้านของการนำเข้าสักประมาณ 2 ล้าน มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งสำหรับทางด้านของเศรษฐกิจของประเทศไทยเองนะครับ อันนี้เป็นการให้ภาพตัว
วดีนะครับเคยเห็นตึกซันทาวเวอร์นะครับก็คือนั่นนะครับคือตึกเราแล้วก็ออฟฟิศเราอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งทานตะวัน background คือว่าก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นถุงซิปล็อกถุง slider bag แล้วก็พวก cling film ต่างๆ หลอดนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าในห้องนี้ทุกท่านจะรู้จักทานตะวันบริษัทแรกนะครับ ที่ผลิตหลอดงอได้ของประเทศนะครับ ซึ่งอันนี้เองนะครับเป็นจุด
ขอบคุณท่านทั้งสองท่านนะครับ เรื่องแรกนะครับ ปูพื้นฐานนะครับทำให้ผมเนี่ยทำงานนะครับที่เกิดขึ้นมาว่าในส่วนของอุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมยางเนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับในส่วนของอุตสาหกรรมนะแล้วก็เรามีออฟฟิศทั่วโลกนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยเรามีทั้งหมด 16 งาน